เฮ้ยไมร่าเธอถืออะไรมา
กระเบน
ฮะ
กระเบน
ตัวอะไรปลาวาฬเหรอ
กระเบน
เฮ้ยดูยังไงก็ปลาวาฬ
ไม่ กระเบน
มันจะเป็นกระเบนได้ยังไงเนี่ย
ไม่
เราบอกว่ามันคือปลาวาฬไง
กระเบน
ก็เราเห็นเป็นปลาวาฬ นั่นมันตัวอะไรที่เธอถือมันไว้นั่นมันตัวอะไรนั่นมันตัวอะไรนั่นมันตัวอะไรที่เธอถือมันไว้นั่นมันตัวอะไรนั่นมันตัวอะไรนั่นมันปลาวาฬนั่นมันปลาวาฬมันไม่ใช่กระเบนมันเป็นตุ๊กตาตุ๊กตาปลาวาฬวาฬอะไรสูงๆเธอก็ลองมาทายเธอห้ามดูฉันเลยเธอคงตอบไม่ได้วาฬอะไรสูงๆอะนั่นก็คือปลาวาฬเธอจับมันยืดจนเป็นกระเบนอยู่บนเรือผีที่โคตรวงเวงและแอสการ์เดียนก็โคตรจะเซ็งไม่ราแอบกินชิคเก้นชิคเก้นเวลาตีสามเธอยังไม่นอนชิคเก้นสักทางก็คงไม่พอยัดเอ็นเซอร์ไพรส์ก็ไม่มีรอ คือเธอไปกินผิดป้ายไง
เฮ้ยตีสามใครมันโพสเฟซบุ๊กวะ
เวลากลางคืนก็โพสเอ๊ะกลางวันไม่ค่อยโพสคนจะหลับแต่เธอก็โพสคนจะนอนแต่ว่าเธอไม่นอนจะรอรับเธอที่แอสการ์ดกับประวานเอ้ยกับเบนก็ได้กับเบนใช่ไหม นั่นมันตัวอะไรที่เธอถือมันไว้นั่นมันตัวอะไรนั่นมันตัวอะไรนั่นมันตัวอะไรที่เธอถือมันไว้นั่นมันตัวอะไรนั่นมันตัวอะไรนั่นมันกระเบนนั่นมันกระเบนนั่นมันกระเบนไงมันเป็นตุ๊กตาตุ๊กตากระเบนกระเบนอะไรสูงเธอก็ลองมาทายห้ามแอบดูฉันเลยเธอคงตอบไม่ได้ กระเบนอะไรสูง กระเบนบนตึกใบยกเนี่ยสูงพอเองอะ
ไม่